สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยในยุคนี้ เรื่องภาวะหมดไฟหรือ Burnout Syndrome ค่ะ เหมือนกับว่ายิ่งโลกการทำงานมันเร็วขึ้น เรื่องนี้ก็ยิ่งเจอกันเยอะขึ้นนะคะ สาเหตุ อาการแล้วเราจะรับมือยังไงได้บ้าง โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะคำว่าภาวะหมดไฟเนี่ยเอ่อหลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่เหนื่อยๆหรือเปล่าคะทำงานหนักก็เหนื่อยเป็นธรรมดา
ครับ จริง ๆ มันก็ดูคล้าย ๆ กัน แต่ว่ามันมีจุดต่างสำคัญอยู่นะครับ คือมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยแบบเอ่อพักแล้วหาย แต่มันเป็นภาวะที่เหนื่อยล้าทางอารมณ์มาก ๆ ครับ สะสมมาเรื่อย ๆ จากความเครียด ความกดดันในที่ทำงาน ที่สำคัญเลยคือ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็รับรองแล้วนะครับ ว่าเป็นปรากฏการณ์จากการทำงานโดยตรง
อ๋อ คือ ดับเบิลยู เอช โอ รับรองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ช่วยยืนยันว่า เออ มันไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเองนะ แต่มันเป็นปัญหาจริง ๆ ในที่ทำงานครับ มาจากตรงนั้นเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหนักไปไหม ชั่วโมงทำงานที่มันยาวไปหรือเปล่า หรือแม้แต่เอ่อบรรยากาศในที่ทำงาน ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้า อะไรพวกนี้ครับ คือพอสิ่งเหล่านี้มันสะสมนานๆเข้า แล้วเราจัดการมันไม่ได้ หรืออาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมันก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาครับ เป็นกระบวนการสะสมความเครียดระยะยาวเลย ไม่ใช่ว่าวันนี้เจอเรื่องแย่พรุ่งนี้เบิร์นเอาท์เลยแบบนั้นไม่ใช่ครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ มันค่อยๆ สะสมมา ทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้วคำถามคือแล้วอาการล่ะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ นี่เราเริ่มเข้าข่ายหรือยัง
ครับ ทางการแพทย์เขาก็สรุปอาการหลักๆ ไว้ชัดเจนนะครับ มีอยู่ สาม ด้าน อย่างแรกเลยคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์หรือ emotional exhaustion อันนี้จะรู้สึกเหมือนแบบแบตหมดเกลี้ยงเลยครับ หมดพลังอ่อนเพลียไม่อยากทำอะไร
เหมือนโดนดูดพลังไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย อย่างที่สองคือความรู้สึกแปลกแยก หรือบางทีก็เรียกว่า cynicism คือมองคนอื่น มองงานในแง่ลบไปหมด เริ่มรู้สึกแบบตีตัวออกห่าง เฉยชา ไม่ค่อยอินกับงานกับเพื่อนร่วมงานเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
และ สาม คือ ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพ หรือความสำเร็จส่วนตัวมันลดลง รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ดี จัดการอะไรไม่ได้ ไม่เก่งเหมือนเดิม ขาดความมั่นใจไปเลยครับ
โห ฟังดูแค่ สาม อย่างนี้ก็ ก็หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
หนักเลยครับ แล้วมันส่งผลกระทบเยอะด้วยครับ คือกระทบทั้งใจเราเองทำให้รู้สึกแย่ เครียด กังวล แล้วก็แน่นอนกระทบเรื่องงานด้วย พอทำงานได้ไม่ดี ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองแย่ มันเป็นวงจรไปเรื่อยๆ ครับ
กลายเป็นวนลูปไปเลยนะคะ แล้วนอกจาก สาม อาการหลักๆ นี่ มีสัญญาณเตือนอื่นที่เราพอจะสังเกตได้ก่อนไหมคะ แบบว่าเริ่มเริ่มแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
มีครับ มีมี ในบทความเขาก็แบ่งเป็น สาม ด้านให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะ ด้านอารมณ์ก็จะเห็นว่าเอ่อเครียดง่ายขึ้น หงุดหงิดบ่อย รู้สึกท้อแท้ ไม่อยากไปทำงานเลย
อารมณ์แปรปรวนง่ายขึ้น
ไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนร่วมงาน หรือแบบระแวงไปหมด
อืม ค่ะ
และสุดท้ายด้านพฤติกรรม อันนี้ชัดเจนขึ้นมาหน่อย อาจจะเริ่มแยกตัว ไม่อยากคุยกับใคร มีสมาธิมาสายบ่อยๆ อะไรแบบนี้ครับ
ถ้าเห็นสัญญาณพวกนี้แล้วเรายังเอ่อปล่อยผ่านไปเรื่อยๆล่ะคะ ผลกระทบระยะยาวมันจะน่ากลัวแค่ไหนคะ
โห ถ้าเรามองภาพรวมสุขภาพทั้งหมดนะครับ จะเห็นเลยว่าผลกระทบมันกว้างกว่าแค่เรื่องงานเยอะเลย คือถ้าปล่อยไว้นานๆ โดยไม่จัดการอะไรเลยเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆได้ เช่น ปัญหาการนอนหลับเรื้อรัง ภูมิต้านทานในร่างกายก็อาจจะต่ำลง
อ๋อ กระทบสุขภาพกายด้วย
ใช่ครับ เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น หรือแม้แต่โรคทางกายจริง ๆ เช่น โรคหัวใจ ความดัน หรือปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้ก็มีครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาบอกว่าภาวะนี้มันมีระยะของมันด้วยเหรอคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็เป็นเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ปุบปับ ในบทความพูดถึง ห้า ระยะคร่าวๆนะครับ เริ่มจากระยะฮันนีมูน อันนี้คือช่วงแรก ๆ ที่ยังมีไฟสนุกกับงาน
ค่ะ
ไปสู่ระยะตื่นรู้ที่เริ่มเห็นแล้วว่า เอ๊ะ ความคาดหวังกับความจริงมันไม่เหมือนกัน เริ่มผิดหวัง ต่อด้วยระยะไฟตก อันนี้เริ่มเหนื่อยชัดเจน ประสิทธิภาพลด อาจจะมีอาการทางกายเบาๆ
อืม
จนถึงระยะหมดไฟเต็มที่ อันนี้คือขั้นที่อาการหนักสุดแล้วครับ อาจจะรู้สึกสิ้นหวังกระทบทุกอย่างในชีวิต
โห มีเป็นขั้นๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่แต่ก็ยังมีความหวังนะครับ ไม่ใช่ว่าถึงขั้นสุดท้ายแล้วจะจบเลย
เห็นมีพูดถึง Phoenix Phenomenon ด้วย อันนี้คืออะไรคะ
ครับ อันนี้คือระยะสุดท้ายหรือระยะที่ ห้า เรียกว่าระยะฟื้นคืน เหมือนนกฟีนิกซ์เลยครับ ที่ฟื้นจากเถ้าถ่านได้ คือถ้าเราได้รับการช่วยเหลือ การดูแลที่ถูกวิธี มีการจัดการความเครียดที่ดี ปรับมุมมอง ปรับชีวิต ก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ครับ
อ๋อ ฟังดูมีความหวังขึ้นมาหน่อยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่า เออ เราอาจจะกำลังเริ่มเริ่มมีอาการหรืออยากจะป้องกันไว้ก่อน มีแนวทางรับมือยังไงได้บ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับที่เราทำได้ เริ่มตั้งแต่การประเมินตัวเองก่อนเลย ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน แล้วก็ลองพูดคุยสื่อสารปัญหาของเรากับคนที่เกี่ยวข้องดูครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เพื่อนร่วมงานหรือ เอช อาร์
การสื่อสารสำคัญนะคะ
สำคัญมากครับ แล้วก็อย่าลืมขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ครอบครัวเพื่อนฝูง การมีคนรับฟังก็ช่วยได้เยอะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการดูแลตัวเองหรือ self care อันนี้พื้นฐานแต่สำคัญสุดๆ
เช่นอะไรบ้างคะ การดูแลตัวเอง
ก็เช่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้พอ หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบที่ผ่อนคลายจริง ๆ ครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องที่อยากเน้นคือการปรับมุมมองหรือ mindset ของเรา การฝึกสติหรือ mindfulness ก็ช่วยได้เยอะนะครับทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน รู้ทันอารมณ์ตัวเอง พยายามมองเห็นคุณค่าในตัวเองในงานที่เราทำ
ค่ะ
และที่สำคัญคือ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ไหวจริง ๆ ควรต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ อย่าลังเลที่จะไปปรึกษาครับ
การไปหาหมอไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ
ไม่เลยครับ เป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็การจัดการความเครียด การปล่อยวางเรื่องที่คุมไม่ได้ หาแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ก็ช่วยได้ครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว พอจะสรุปภาพรวมให้เห็นชัดๆอีกทีได้ไหมคะ ว่าประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้คืออะไรบ้าง
ครับ โดยสรุปก็คือ ภาวะหมดไฟเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ เกิดขึ้นได้จากความเครียดเรื้อรังในงาน มันมีสัญญาณเตือนที่เราสังเกตได้ทั้งอารมณ์ ทัศนคติ พฤติกรรม แล้วก็ส่งผลกระทบได้เยอะมาก ทั้งกายและใจ แต่ข่าวดีก็คือ มันจัดการได้รับมือได้ ฟื้นฟูได้ครับ ถ้าเราตระหนักรู้แล้วก็ลงมือทำอะไรสักอย่าง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลดีๆ วันนี้ทำให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผมมีอีกนิดนึงที่อาจจะอยากจะฝากไว้ให้คิดต่อนะครับ คือนอกจากการดูแลตัวเองแล้วเนี่ยเอ่อการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ที่แบบช่วยป้องกันเรื่องนี้ได้ การสื่อสารที่เปิดอก การสนับสนุนกันในที่ทำงาน ก็น่าจะเป็นอีกส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เราทุกคนทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วก็ยั่งยืนระยะยาว ท่ามกลางโลกที่มันท้าทายแบบนี้ครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ